ครับ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2500 นั้นได้พบ พระจักกุที่สมบูรณ์ไม่ชำรุดแตกหักจำนวน 2,950 องค์นั้น ในจำนวนนี้ก็มีส่วนหนึ่งเป็นพระจากวัดระฆัง ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ด้วย พระสมเด็จจากวัดระฆังที่นำมาบรรจุกุ ในวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมนั้น มีนักนิยมพระเรียกกันว่าพระสองคอง ถ้าจะบรรยายลักษณะอย่างง่ายๆ ก็คือเป็นพระสมเด็จที่มีลักษณะทางพิมพ์ทรง และเนื้อหาเป็นของวัดระฆังทุกประการ หากแต่มีขี้กุจับแน่นนะครับ การพิจารณาพระสมเด็จสองคองสำหรับผู้ที่ชำนาญจะสามารถทราบได้โดยไม่ยาก เพราะเนื้อหามีความแตกต่างกันทั้งนี้เนื่องจาก พระสมเด็จวัดระฆังท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างแจกของท่านเรื่อย ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่มิได้มีการบรรจุกุ เนื้อหามีความแตกต่างกันเป็นคราว